อืมมาเบิ่งระโงกหมู่นี่ครับ โอ้ได้เก็บระโงกยักษ์ อ้ามันยังล่ะครับขาวอากลากอยู่พุ่นน่ะ อู้เห็ดระโงก ปาดหมู่นี่มันใหญ่แท้ โอ้โห สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มาเบิ่งเห็ดชุดแรกของเช้านี้เลยครับ พบกันแต่เด็กแต่เช้าคือเก่าล่ะครับ เป็นเห็ดกอแดงใหญ่คือเก่า พาพี่น้องมาเลาะโคกมื้อนี้เฮาก็ยังอยู่เขาบังเหยคือเก่าล่ะครับหมายเก่าหมายเดิม เห็ดกองามๆครับชุดแรก ละโงกตูมนึงครับ โอ้ใหญ่เลย เห็ดละโงกอีกสองตูมครับ เห็ดกอตูมหนึ่ง อืม เห็ดกอแดงครับ โอ้เห็ดระโงกแต่ละดอกนะครับเบิ่ง ขนาดไข่เด้เนี่ย ป้าไม่ยังล่ะครับขาวอากลากอยู่พุ่นน่ะ อู้เห็ดระโงก ป้าดหมูนี่มันใหญ่แท้ โอ้โหสุดยอดเลยครับเบิ้งเก็บให้พี่น้องเบิ้งบ่น่ะ โอ้ได้หมูนี่กระตาตึงขึ้นมาเลยครับ งามงามงามอืมมาเบิ่งระโงกหมูนี่ครับอืมดอกเปื่อยบ่เอาดอกเอาไว้เฮ็ดเชือกสุดยอดเลยครับพามาเบิ่งอีกหมู่นี่นี่สุดยอดเลยครับ <laughs> นี่สองอันเก็บสองอันดีก่อนไข่ก็มีด้วยครับนี่ไข่แต่เขาบ่เอาเนี่ยมื้อหน้าเขาจังมาโอ้ได้เก็บละโงกยักษ์ไข่บักใหญ่เลยครับขนาดไข่ได้น่ะอยู่ใส่ละนี่ตูมหนึ่งเนื้ออันนี้ไข่น้อยบ่เอานะครับเนาะเอาไว้เอาแต่ไข่นี่ เห็ดระโงกอีกครับ ระโงกอีกสองไข่ โอ้นี่ไข่น้อยบ่เอาครับ เอาสองไข่พอ เนี่ยไว้นี่แหละ ตอนนี้ก็แจ้งแล้วล่ะครับนะ แต่เขายังอยู่ในดงซื้อครับนะ ไปเบิ้งเห็ดรอบเช้าของเขาแล้วครับที่เขาหามาเมื่อเช้าเนี่ย สวัสดียามมื้อเช้าครับผมเขาก็หาเห็ดมาแต่เช้าพุ่นล่ะครับมื้อนี้เนาะมื้อนี้เขามาก็ตรงกับเช้าวันที่สามสิบกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ หมายของเขาก็ยังอยู่เขาบังเหยอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิคือเก่าล่ะครับ มาเบิ่งผลงานที่เขาหามาแต่ดึกแต่เช้าล่ะครับนี่ เป็นไดมื้อนี้ มื้อนี้เขามาพ้อเห็ดระโงกครับเขาก็เลยไล่เห็ดระโงกเนาะเพราะว่าเห็ดระโงกมันทรงสิออกครับเนี่ย นะครับโอ้แต่ละดอกนี่เนาะ ถือว่าหมานอยู่ดอกครับขนาดเขาหามาสองชั่วโมงครับเนี่ย เขาหามาเมื่อนี่ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่เนาะสำหรับเห็ดสองชั่วโมงที่เขาหาเมื่อนี่เป็นเห็ดระโงกครับเนี่ยแต่ตอนแรกๆเขาก็ไล่เป็นเห็ดก้อเห็ดตะไคร้มาล่ะพอดีมาพ่อเห็ดระโงกเขาก็ไล่เห็ดระโงกอย่างเดียวเลยครับ จังใดกลับไปลุ้นนำกันครับมื้อนี้ว่าเขาสิมีความหมานมาฝากพี่น้องหลายสำใดเนาะ หลังจากที่เขาเก็บมาแล้วเขาก็สิมาพักผ่อนกินน้ำกินท่ากินขนมนมเนยแล้วเขาก็สิเดินทางต่อละครับ ไปเลยครับไปมาเนี่ย ลุ้นนำกันต่อครับ สงคือแล้ว มาเบิ่งเห็ดชุดแรกรอบเช้าของเขาครับ แจ้งแล้วล่ะครับนี่แต่ว่าก็อยู่ในดงอยู่เนาะ ผลงานรอบเช้า สองไข่อยู่ในเงาไม้เลย ยึดมองเกิดหลาย โอ้หามองเกิดบ่ได้ครับเบิ่ง หามองเกิดยากจี เกิดอยู่ในกลางเงาไม้เลยครับ อือ โอ้เปื่อนแล้ว อ๋อมึงใครละโงกใครนี่ ใหญ่คักใหญ่แน่ เป็นเห็ดระโงกแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาเอาอยู่หม่องที่เขาเคยเอามันเป็นเห็ดระโงกเหลืองเออเห็ดระโงกขาวใหญ่ครับเห็ดระโงก เนี่ยครับสังเกตเบื้องเนี่ยเห็ดระโงกแน่นอน ไข่เห็ดระโงกครับ ระโงกเหลืองครับนะ เนี่ยดอกเหลืองๆ ดอกตูม นี่ครับไข่น้อยเขาบ่เอาไข่น้อยก็มีอยู่ ดอกบาน บานงามอยู่ครับโอ้สองดอกตัวนี้ ยังขาวๆนะโอ้ ดอกนึง มาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเขาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่แหละครับสำหรับมื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็ เป็นเห็ดระโงกแทบจะทั้งหมดแหละครับมื้อนี้เนาะบุญเห็ดระโงกอู้ดอกใหญ่ ไข่ใหญ่ดอกใหญ่ครับครับเห็ดระโงกชุดเนี่ยเนาะ ช่วงแรกๆเขาก็ไล่เป็นเห็ดตะไคร้แล้วก็เป็นเห็ดกอครับพอดีมาพ้อเห็ดระโงกอะ ไล่เห็ดระโงกยาวมาเลยครับก็เก็บเห็ดระโงกมาตลอดแล้วเนาะครับเนาะ ส่วนมากก็เป็นเห็ดระโงกทั้งหมดแหละครับมื้อนี้เห็ดกอเห็ดนั่นก็บ่กี่ดอกหรอกครับก็มีความหมานหลายเติบอยู่ครับมื้อนี้เกือบเต็มตาพุ่นละเพียงปากพอดีเลยเนาะครับเนาะก็ถือว่าหมานครับพ่อมีแต่หมู่ใหญ่ๆเลยครับดอกก็ใหญ่หมู่ก็ใหญ่ครับ โอ้สุดยอดอีหลีครับมื้อนี้ใจเต้นตุ๊บๆแล้วคันผู้บ่เคยเก็บเนาะขนาดลูกจ้างก็ยังตื่นเต้นแน่นิดๆอยู่ครับ <laughs> เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องแล้วเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจสำหรับพี่น้องท่านใดอยากสนับสนุนทั้งช่องเพิ่มเติมก็สามารถสั่งซื้อหรือว่ากดซื้อ Super Thanks หรือว่าสมัครเป็นสมาชิกเข้ามาได้เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องให้มีคลิปดีๆให้พี่ให้น้องเขาได้รับชมตลอดไปครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีบุญรักษาพระคุ้มครอง พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ สุดยอดครับมื้อนี้หมานสุดในรอบปีนี้แหละครับ